และวัตถุดิบสำหรับการแข่งขันในรอบ One on One Battle ก็คือ ไซรัปกลิ่นมะพร้าวน้ำหอม โดยพวกคุณจะต้องรังสรรค์เป็นเซตของหวานและเครื่องดื่ม ในโจทย์ Art of Fine Dining อาหารจานศิลป์ ถ้าพร้อมแล้ว
Allez cuisine เริ่มต้นนะครับสำหรับ One on One Battle ครับ
สนุกแน่ๆในตอนนี้
ต้องบอกว่ามาหวานๆเลย
ใช่แล้วครับ วัตถุดิบหลักในการแข่งขันรอบ One on One Battle ภายในเวลา 30 นาทีก็คือไซรัปกลิ่นมะพร้าวน้ำหอม ที่รังสรรค์จากแรงบันดาลใจในการนำเสน่ห์ของวัตถุดิบเอเชีย ถ่ายทอดสู่สากล ดูกันนะครับว่าทางด้านฝั่งเชฟผู้ท้าชิงเนี่ยหยิบอะไรออกมาบ้าง เป็นเลมอนมีตัว
เลมอนแต่เป็นถั่วเยอะเลยนะฮะอันนี้
คุณตาครับวัตถุดิบที่เชฟผู้ท้าชิงช้อปปิ้งออกมาก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับถั่วลูกไก่ครับน้ำมันน้ำตาลลูกกระวานเขียวหญ้าฝรั่นอัลมอนด์วอลนัทถั่วพิสตาชิโอเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนยใสน้ำเชื่อมผงขมิ้นน้ำสับปะรดนมสดไข่ไก่เกลือและเลมอนละครับ
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กครับ
หยิบอะไรออกมาบ้าง
คุณตั๊กครับและเชฟกระทะเหล็กช้อปปิ้งของออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตดังต่อไปนี้นะครับแป้งอเนกประสงค์ผงทำไอศครีมกะทิโซดามะนาวน้ำตาลสับปะรดครีมเกลือน้ำมะพร้าวเม็ดสาคูแป้งกวนไส้ไข่ไก่น้ำตาลไอซิ่งและเนยละครับ
เชฟผู้ท้าชิง อันนี้จะเป็นอะไรฮะ
แป้งถั่ว
แป้ง
ถั่วชิคพีป่ะคะ
แป้งถั่วชิคพีทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างคะเชฟเนต
โอ้ทำได้หลายอย่างมากค่ะ เอาไปทอดก็ได้ เอามาปั้นเป็นก้อนก็ได้ค่ะ
เชฟผู้ท้าชิงเอาถั่วมาทอดจริงๆครับ
นี่เขาเอาแป้งนั้นเนี่ยแป้งที่ผสมแป้งถั่วชิคพี
แต่ทอดแบบไหนฮะ
คุณตั๊กครับวิธีการทอดของผู้ท้าชิงนะครับทอดโดยกรองแป้งถั่วชิคพีผ่านตะแกรงนะครับให้หยดลงเป็นหยดเล็กๆนะครับเหมือนกับไข่ปลาลงบนเนยกีร้อนนะครับผมไปสอบถามมาครับเขาจะทอดจนได้แป้งกรอบสีเหลืองทองนะครับเพื่อจะเป็นแป้งกรอบลาดูนะครับเดี๋ยวเขาจะนำไปปั่นหยาบๆอีกทีนะครับแล้วจะเสิร์ฟในเมนูโมติชูลาดูละครับ
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กครับ
กระทะเหล็กเดี๋ยวแต่แป้งเนี่ยยังไม่ได้อบนะคุณเหลือเวลาอีก15 นาทีนะคุณเนต
แล้วมันจะแฉะไหมอ่ะ
แล้วมันจะสุกไหม
คุณปฏิครับผมไปสอบถามมานะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับกำลัง top crème brûlée ลงไปนะครับแล้วจะนำทาร์ตนี้เข้าไปอบนะครับโดยไส้ที่เขาใส่ลงไปเนี่ยนะครับเขาใช้กะทินะครับต้มเม็ดข้าวโพดนะครับกับไซรัปกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะครับตามด้วยแป้งข้าวโพดละลายน้ำคนจนเหนียวนะครับผสมกับเม็ดสาคูนะครับเพื่อทำเป็นเมนูทาร์ตมะพร้าวสาคูข้าวโพดนะครับ
เชฟผู้ท้าชิงครับกำลังปั้นอะไรอยู่
กำลังปั้นอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นลาดูไหมฮะ
แบบทอด
แป้ง
แบบทอด
คือแป้งไปทอดทอดเสร็จแล้วมาปั่นปั่นเสร็จแล้วมาปั้นอีกทีโอ้โห3 process นะ
ทอดปั่นปั้น
ใช่ทอด
ทอดปั้น
ทอดปั้นปั่น ทอดก่อนแล้วปั่นแต่อันนี้สุกแล้วเพราะฉะนั้นอันเนี้ยใส่ลงไปน้ำไซรัปได้เลย แล้วก็หวานอร่อย
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กครับ
โอ้
สวยเลย
สวยงาม
แล้วมีเวลามาทำ tuile
อันนี้ทำอะไรฮะ tuile ใช่ไหม
tuile
อันนี้คือตัวที่เป็นซอเบต์ใช่ไหม
ซอเบต์นะคะ
คุณแดน่าครับถูกต้องเลยครับและที่เราเห็นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้น้ำมะพร้าวนะครับมาผสมกับไซรัปกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมน้ำตาลทรายขาวผงทำไอศครีมนะครับปั่นในเครื่องปั่นนะครับหลังจากนั้นเขาเทใส่ในเครื่องทำไอศครีมนะครับเพื่อเป็นซอเบต์มะพร้าวนะครับผมไปสอบถามมาจะเสิร์ฟกับทาร์ตมะพร้าวในเมนูทาร์ตมะพร้าวสาคูข้าวโพดแล้วครับ
เชฟกระทะเหล็กบ้างนะครับตอนนี้กำลังจะทำตัว
เป็นเครื่องดื่มนะฮะ
น่าจะเป็นเครื่องดื่ม
โมฮิโต้ไหม
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้ใช้ใบมิ้นท์นะครับมาตำผสมกับไซรัปกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำมะนาวนะครับรวมไปถึงใส่มะนาวลงไปด้วยแล้วก็สับปะรดครับผมไปสอบถามมานะครับเดี๋ยวจะกรองแล้วก็พักไว้นะครับเพื่อทำเป็นองค์ประกอบหนึ่งของเครื่องดื่มในเมนู Señorita Colada ละครับ
ผู้ท้าชิงอัน
นี้เป็นการทอดแป้ง
คุณตาครับและนี่ก็คือแป้งทอดเกวานของเชฟพุทธาชิงนะครับโดยเขาใช้แป้งถั่วลูกไก่มาผสมน้ำเปล่าแล้วก็ยังมี saffron นะครับตีผสมให้เข้ากันแล้วก็นำไปกรองหลังจากนั้นค่อยๆเอาแป้งเทลงในพิมพ์นะครับแล้วก็จะทอดจนแป้งกรอบมีสีเหลืองทองนะครับในเมนูโมดิชูลาดูละครับ
โมดิชูรา
ขณะที่เชฟกระทะเหล็กกำลังทำเครื่องดื่มใช่ไหมอันนี้
เครื่องดื่มเมื่อกี้นี้ฮะก็กรองแล้วก็คงมาใส่ไซฟอน
คุณตาครับใน espuma ของเชฟกระทะเหล็กนะครับก็จะมีไซรัปกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มีน้ำมะพร้าวและเกลือเพื่อทำเป็น coconut espuma นะครับผมไปสอบถามมาเดี๋ยวจะใช้เป็นองค์ประกอบหนึ่งใน Señorita Colada ละครับ
มาที่เชฟผู้ท้าชิงบ้างค่ะ
อันนี้เป็นแป้งแล้ว แล้วก็ไปชุบเลย
เหลือเวลาอีก5 นาที
เหลือเวลาอีก5 นาทีครับ
เวลาน้อยมาก
โอ้เชฟกระทะเหล็กครับ
โอ้ยสวยงาม
อันนี้โอ้
นี่ไงเป็นซีทรี
เลอค่าเลอค่า
คุณตั๊กครับนี่แหละครับเป็นคุกกี้ลูกมะพร้าวแถมใบมาด้วยนะครับของเชฟกระทะเหล็กเขาใช้แป้งอเนกประสงค์นะครับผสมกับไข่ขาวน้ำตาลไอซิ่งเนยแล้วก็ไซรัปกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมปาดลงพิมพ์แล้วก็อบที่อุณหภูมิ 160 องศานะครับหลังจากนั้นนำมาพ่นสีทองเพื่อทำเป็นคุกกี้มะพร้าวนะครับเสิร์ฟพร้อมกับทาร์ตมะพร้าวสาคูข้าวโพดแล้วก็ไอศกรีมซอเบต์ด้วยละครับ
ทำตอนไหนงงเลยฮะ
คุณตั๊กครับที่เห็นนะครับนี่คือเครื่องดื่มของเชฟผู้ท้าชิงนะครับเป็น coconut drink โดยเขาใช้น้ำมะพร้าวนะครับผสมกับไซรัปกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มีน้ำสับปะรดใส่น้ำแข็งลงไปในแก้ว shaker นะครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟพร้อมกับฟองมะพร้าวในเมนูโมดิชูลาดูแล้วครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line@
Heliconia H Group.